ดีดีชวนคุณผู้ชมค่ะพกเงิน ยี่สิบ บาทนะคะแล้วก็ไปตะลุยสวนส้มบางมดสีทองค่ะที่ทางเจ้าของสวนเนี่ยใจดีเปิดให้นักท่องเที่ยวมาชมมาชิมมาแชะกันให้ทั้งสวนเลยละค่ะ มาแล้วนะคะพิษณุโลกก็มีสวนส้มบางมดนะคะแถมเป็นสีทองด้วยเกิดจากการปลูกโดยกลุ่มพี่น้องเกษตรกรสวนส้มบ้านใหม่ค่ะตำบลบ้านกลางอำเภอวังทองจังหวัดพิษณุโลกที่ช่วงนี้นะก็กำลังให้ผลผลิตค่ะแล้วก็ได้เปิดสวนให้นักท่องเที่ยวเข้ามาชิมช็อปส้มบางมดสีทองถึงสวนกันแบบจุใจในราคาคนละยี่สิบบาทเท่านั้นค่ะหรือถ้าซื้อกลับบ้านเขาก็ขายในราคากิโลกรัมละยี่สิบบาทเหมือนกันคุณผู้ชมถูกกว่านี้ก็หายากแล้วนะแทบจะไม่มีแล้วอ่ะเราไปเจอนางเพียรย่ำวิไลเป็นชาวสวนส้มนะคะอยู่ที่นี่ก็บอกว่าในพื้นที่หมู่สิบเอ็ดบ้านใหม่ตำบลบ้านกลางเนี่ยมีเกษตรกรปลูกส้มสิบรายบนเนื้อที่กว่าหนึ่งร้อยไร่ล้วนเป็นสวนส้มบางมดสีทองแบบปลอดสารพิษค่ะขณะนี้ก็กำลังออกผลดกเต็มสวนค่ะพร้อมเร่งส่งขายให้พ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ชาวบ้านใกล้เคียง
นี่ครอบครัวเลยเนาะ
ส่วนจุดเด่นของส้มบางมดสีทองอะค่ะคุณผู้ชมจะมีรสชาติหวานนำค่ะจึงเป็นที่ถูกปากถูกใจของคนที่ชื่นชอบส้มเป็นอย่างมากซึ่งในปีนี้ชาวสวนส้มนะคะก็ได้ร่วมกันจัดสวนส้มเพื่อเปิดให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะที่มาพร้อมกับโปรโมชั่นค่ะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มารับซื้อส้มถึงในสวนรวมทั้งลูกเล็กลูกใหญ่เนี่ยเขาขายในราคากิโลกรัมละ สิบห้าบาท คุณผู้ชมถ้าพ่อค้าแม่ค้ามาเองก็ขายสิบห้าบาทโอ้นี่คั้นเป็นน้ำส้มสดๆน่าทานมากเลยนะดูสีสิคะสดชื่นค่ะแต่ถ้าพ่อค้าแม่ค้าจะซื้อแยกขนาดค่ะคุณผู้ชมทางสวนก็คัดแยกให้ทั้งหมดห้าไซส์ด้วยกันนะตั้งแต่ลูกเล็กไปจนถึงลูกใหญ่ขายในราคาขายส่งตั้งแต่กิโลละห้าถึงยี่สิบบาทซึ่งแต่ละปีนะคะก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเดินทางมาซื้อถึงในสวนสร้างรายได้หมุนเวียนให้แก่พี่น้องเกษตรกรนับล้านบาทต่อปีเลยทีเดียวพลาดไม่ได้คุณผู้ชมนะใครมี plan จะไปที่จังหวัดพิษณุโลกอย่าลืมแวะไปที่นี่กันสักหน่อยสวนส้มบางมดสีทองเจ้าค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะคุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทาง Online ของ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก นะคะเพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ